ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกศิษย์วัดสารพัดช่างนะคะ วันนี้เราก็มาขายขนมครกกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำขนมครกหน้าข้าวโพดนะคะ ตอนนี้ก็ได้ใส่แป้งหน้ากะทิแล้วก็ข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะปิดฝานะคะ รอห้านาทีนะคะ ค่อยเปิดมาอันนี้ก็จะเป็นขนมครกหน้าต้นหอมนะคะ ตอนนี้ก็คือสุกดีแล้วนะคะ แป้งก็จะกรอบประมาณนี้นะคะ ของเราจะไม่เป็นแผ่นนะคะ เราจะแคะทีละอันนะคะ ทีละเบ้านะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่านะคะ เราออกมาประมาณตีห้านะคะ มาเปิดร้าน เราก็ไม่ได้ใช้ใบตองนะคะ ก็ใช้เป็นกล่องนี้นะคะ แล้วก็จะทำการตัดกล่องตรงนี้หน่อย เพื่อที่จะให้ความร้อนระบายออกนะคะขนมครกต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะคะ ถึงจะได้เปิดฝาเดี๋ยวเราก็จะจับเป็นคู่นะคะ แล้วก็ใส่กล่องต้นหอม ต้นหอมเจ็ดคู่นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะใส่กี่คู่นะคะ เราใส่เจ็ดคู่นะคะ ส่วนข้าวโพดเราใส่หกคู่ค่ะเน้นหวานมันนะคะ ไม่เน้นหวานมากนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ